สวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามเย็นอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาติดตามสวนเมลอน เมลอนของใครแล้วใครเป็นคนทำสวนเมลอนอ้าวตามผมมาครับ เอาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้น้องใช่เจ้าของสวนเมลอนไหมครับ
ครับผมครับ
ครับผมอันนี้อยากจะให้น้องแนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเมลอนรู้จักหน่อยครับว่าน้องชื่ออะไรครับ
โนชื่อผมสอครับ
ครับผม
สอครับ
ชื่อซอ
ครับผม
แล้วที่นี่ที่ไหนครับที่เนี่ย
อำเภอ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราตำบลคนดีครับ
อันนี้ คอมดี
ครับ
แล้วอันนี้น้องซออันนี้คือสวนเมลอน
ครับผมครับ
ครับผมแล้วอันนี้ระยะเวลาที่น้องซอปลูกตรงนี้มันกี่วันแล้วครับ
อันนี้32วันครับ
32วัน 32วันแล้วน้องซอ
ครับ
ได้มีโอกาสรู้จักกับโสมแดง ใครเป็นคนแนะนำครับ
สุรชัย
สุรชัยอ๋อ
พ่อสุรชัยคุณนะฮะ
อันนี้
พ่อสุรชัยครับ
รุ่นเดียวครับสุรชัย
ครับ
คุณพ่อสุรชัย
คุณพ่อรู้จักกับคุณพ่อสุรชัยนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วอันนี้น้องซออันนี้ทั้งหมดมันกี่วันนะ
ครับ 32วันครับ
32วันแล้วอันนี้น้องซอฉีดโสมแดงบวกอะมิโนไปกี่ครั้ง
มันจำไม่ได้หลายขันนะครับผมก็
หลายครั้งไม่ช่วงเล็กๆนี่ใช้ฝาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ช่วงแรกๆต้นกล้าปู10 วันก็ใช้ไอ้นี่ครับ
ครับผมแล้วช่วงเป็นลูก
เป็นลูกแล้วก็หนูใช้ ฝาสีขาวครับ
ฝาสีขาว
ฝาสีขาวครับ
แล้วตัวนี้บวกอะมิโนลงไปเลยไหมตัวซองเล็ก
ครับ
บวกไปเลย
ครับบูไปเลยครับ
แล้วมีตัวไหนควบคู่เลยครับ
นี่ฮะ
นี่ที่อันนี้คือตัว
นี่ครับนี่ครับ
สุดยอดไหมครับตัวนี้
สุดยอดครับ
ครับผมแล้วอันนี้ น้องซอฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
มันเป็นลายข้ามแล้วครับนูจะชีสาวันฉีหนึ่งครั้ง
3 วันฉีดหนึ่งครั้ง
3 วันต่อหนึ่งครั้ง
ครับผมสาวันฉีต่อหนึ่งครั้ง
แล้วอันนี้น้องซอ3วันฉีดหนึ่งครั้งแล้วอัตราใส่น้องซอฉีดยังไงครับใส่กี่ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
อันนี้10 ซีซี
ต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตรต่อนา20 ลิตรครับ
ครับผม
ครับ
แล้วนี้3วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผมครับ
แล้วนี้น้องซอฉีดแล้วมีความรู้สึกว่า เมลอน มันดียังไงมันแตกแขนงยังไงมันสวยยังไงช่วยแบ่งปันประสบการณ์ให้เกษตรกรที่ปลูกเมลอนได้ ฟังจากปากน้องซอหน่อยครับว่ามันดียังไงครับ
อ๋อผลิตมันจริงๆนะครับผมมันดูนะครับทางครับมันจะดูครับมันชื่อนูปูไว้นะครับผมมันดูครับ
ครับผม ดูนี่ครับดูนี่ ครับผม
ดูสีผิวดีนะครับผมดูนะครับผมอันนี้อายุ32วันนี้นะครับผม
นี่ โอ้
ครับ ครับ ก็ใช้ลมดูนะครับนุ่นก็ชอบใจนะครับผม
นี่ครับซอบอกชอบใจ
เนี่ยเวลาบ้านก็ดีครับขั้นลานนี่ก็ดูใหญ่นะฮะ
ครับ
นี่นะครับ
นู่นเลยครับพาเดินเราเดินพาเดินเข้าไปตามมาเลยครับตาม
ตามมาเลยครับ
มาครับผม เป็นไงครับเช็ดเป็นไหมครับดูนี่ครับโอ้โหแล้วมันอย่างนี้มันสมบูรณ์เต็มที่ไหมครับซอ
ดูต้นด้วยครับสูงดีนะครับ
โอ้ต้นสูงดีไหมครับต้นสวยมากสูงมาก
สวยดีสูงดีใบก็แข็งแรงดีนะครับ
ความแข็งแรงแล้วตัวนี้ โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวซออยู่เลยครับนี่
นี่ครับ
อันนี้เรามากลางสวนแล้วครับโอ้โหดูความงาม
ดูด้วยครับ นะฮะ
นี่ครับสังเกตดูครับเอากล้องซูมดูครับนี่ดูใบ เนี่ยพอฉีดโสมแดงนะท่านสังเกตดูครับนี่ใบนี่ครับ ขนจะหนามากแมลงมันจะไม่ค่อยมารบกวนครับใบหนาเนี่ยสากเป็นกระดาษทรายเลยครับ
ครับ
โอ้นี่ระยะเวลา32วันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับผมแล้วอันนี้ผมอยากจะทราบว่า เที่ยวที่แล้วที่เรามาติดตามงานสวนนู้น
ครับผมครับ
ซอเก็บไปได้ประมาณ
50,000 กว่าครับ
สวนนู้นนะ
ครับผมครับ
มันอันนั้นแต่มันลงเล็กกว่านี้ใช่ไหม
ครับและกว่านี้ครับ
ครับผมแต่ตอนเนี้ย อันนี้ฝั่งนู้นซอเก็บไปแล้วใช่ไหม
ครับเก็บแล้วครับกำลังจะเก็บอยู่เรียกทางนี้ครับ
อันนั้น โอ้ชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรแล้วอันนี้สรุปแล้ว สองแถวเนี่ย ถ้าเก็บแล้วเป็นเงินเนี่ยมันประมาณ
ประมาณ4แถวนี่ประมาณ50,000 2 4แถวก็800,000ครับ
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ สองแถวนี่ก็คือ
50,000
50,000อันนี้ถ้ารวมตรงนู้นด้วยสี่แถวสี่แถวนี่ตกเป็นแสน
ครับ
โอ้ยสี่แถวตกเป็นโอ้ยตรงนี้เป็นแสน ครับโอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับเนี่ยท่านใดที่ปลูกเมลอน
อันนี้ครับมันสุกเก็บเร็วครับกำลังเก็บอยู่ครับ
โอ้โหนั่น ครับเราตามครับมาดูครับตามมาดู
ลงเก็บอยู่ครับ
กำลังเก็บอยู่
เก็บอยู่ครับ
นี่กำลังเก็บอยู่ครับนี่อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้วครับสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนี่คือเราไม่ใส่น้ำแล้ว
เก็บ ไม่ใส่นาครับไม่ได้รอบนานแล้วครับ
อ๋อครับอันนี้ไม่ได้รดน้ำแล้วครับปล่อยแล้วครับนี่สุกแล้วครับหวานกรอบดูผิวครับนี่
นี่ครับ
ดูครับเอากล้องซูมใกล้ๆนี่ดูโอ้โหผิวสวยละมุนละไมเลยครับนี่ โอ้โหแล้วน้ำหนักตึกเลยครับเนี่ยโอ้โหเป๊ะเลยครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
โอ้โหครับสุดยอดไหมครับเนี่ย ก็คือง่ายๆครับเนี่ยครับแค่สี่แถวเนี่ยครับ ซอบอกเป็นแสน
ครับ
เอาแค่ลูกละ200
ครับผม
เพราะปกติลูกหนึ่งนี่มัน2 กิโลกว่า
2 กิโลกว่าครับ
2 กิโลกว่าน้ำหนักดีมาก
นั่นหนัก 2 กิโลกว่า
อุ้ยแล้วมันหวานมากนะซอนะ
บานลูกมัน 3 โลครับ
ครับผมชัดเจนไหมครับอันนี้ ครับผมก็นี่อันนี้ น้องซอ อยากให้น้องซอให้คำมั่นใจให้คำยืนยันกับเกษตรกรว่า
ครับ
โสมแดง มันช่วยลดต้นทุนได้เยอะไหมครับ
โอ้ต้นทุนเยอะมากครับ
ไม่อันนี้เราลดต้นทุน
ต้นทุนครับ ลดต้นทุนครับ
ครับผมอันนี้น้องซอก็คือน้องซอยังก็คือน้องซอบอกว่าอันนี้ลดต้นทุนได้เยอะมาก
ลดต้นทุนเยอะมากครับ
อันนี้ลดต้นทุนได้เยอะมากแต่ผลผลิตโอ้โหน้องซอบอกอย่างนี้เลยครับ
นี่ฮะ อย่างงแจมครับแจมครับใช้ลมดูนะครับผมครับท่าน
<laughs> ครับ
ครับ
น้องซอ
ลุงชัยอยู่นี่นะครับผม
ครับผมเนี่ยน้องซอบอกว่าต้นทุนมันต่ำมากแต่ผลผลิต ไม่ต้องพูดถึงครับส่วนแล้ว เมลอนทุกลูกมันจะได้เกรดหมดใช่ไหม
ครับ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 
ลูกใหญ่น้ำหนักดีแล้วหวานรสชาติดีครับครับผมชัดเจนไหมครับเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ 100% อันนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชตามดินทำให้รากยาวรากกินอาหารได้ไกลและทำให้พืชใบจะเขียวนะครับจะต้นมันสมบูรณ์ใบเขียวงามเงี้ยต้นสมบูรณ์ลูก 100% ครับ แล้วตัวนี้ช่วยลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องซอ
ครับสวัสดีครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับโสมแดง
ผมจัด
รู้จัก ไม่รู้จน
ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโอ้
คนนั้นโชคดี โอ้
ยเยี่ยมเยี่ยม
ย